โม อมีนา เปิดใจปมรื้อคดีแตงโม ตั้งแต่เสียไปฝันถึงพี่สาว 5 ครั้ง จากที่มีข่าวว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เขายื่นหนังสือขอรื้อคดีนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดา เพื่อเอาผิดคนบนเรือทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดโมอมีนาน้องสาวคนสนิทของแตงโม ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า จะรื้อหรือว่าไม่รื้อคดีให้เป็นเรื่องของทางกฎหมายดีกว่า ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ขอแค่ให้มีความยุติธรรมที่สุด โมอมีนาเผยว่าทุกเดือนไปหาแตงโมที่คริสตจักรตลอด ช่วงเทศกาลก็จะไปหา เพราะรู้ว่าพี่สาวชอบเทศกาล ซึ่งที่ผ่านมานี้เพิ่งฝากคนรู้จักทำพิธีมิสซาให้พี่สาวแตงโมด้วย และเร็วๆนี้ก็จะมีแพลนจะสร้างหลังคาที่คริสตจักรให้ เดือนไหนที่ไปไหนเหมือนการไปนั่งพูด นั่งบ่นให้พี่เขาฟังมากกว่า พยายามไปหาตลอดทั้งชีวิตนี้ โดยที่ผ่านมาโมบอกว่าฝันถึงพี่สาวผู้ล่วงลับ 5 รอบ ฝันแต่ละครั้งจะเห็นพี่เขามายืนยิ้มให้ และจะกอดกันทุกครั้ง บอกคิดถึงเขาตลอด ไม่เคยฝันเห็นเขาไม่ดี แตงโมยังคงสวยเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ